นะครับ
ครับ
มีลูกค้าถามมาว่างบ200,000ทำรถแห่ได้ไหมครับ
งบ200,000ก็มีทุกราคาแหละกระท่อมดูที่ลูกค้าจะเอางบราคาเท่าไหร่เราก็ทำให้ทุกรูปแบบแหละกระท่อมเอ้ย
ครับ
อย่างเสียงกลางเรามีทั้ง5ทาง6ทางไหมเราก็มีหลายบุกหลายแบบอย่างงบ200,000เนี่ยเราก็ต้องเอาเครื่องเสียงบ้านไปแล้วก็ไปจัดโครงรถแห่ดีกว่าพี่ว่าจะคุ้มได้ดีกว่าสำหรับงบแค่นี้
ครับ อ๋อ ครับ แล้วจะได้ตู้หมุนได้หมุนหน้าหมุนหลังไหมครับ
ไม่ได้หรอกกระท่อมเพราะว่างบมันน้อยตู้หมุนกระท่อม
อ๋อ
ตู้หมุนว่าชุดไฮดรอลิกมันก็หมดเยอะแล้ว
ครับ
ไปกระท่อมเราจะพาไปดูจากที่เราเคลียร์ของส่งลายเสร็จก่อนต้องดูช่วยลูกน้องทุกอย่าง
ครับ ครับ
กันพลาด
เป็นกระบะใช่ไหมครับที่ลูกค้าเอามาให้ครับ
ใช่เป็นกระบะตอนแรกลูกค้ามีงบแค่100,000
ครับ
คือ100,000ถามว่าทำได้ไหมกระท่อมทำได้แต่พี่กลัวไม่จบงานลูกค้าคือไม่จบงานออกงานอะไรพงขาดอะไรบ้างเนี่ยเพราะบนรถแห่มันต้องใช้ของที่เกรดสูงหน่อยค่อยจะอยู่ได้ทนได้ลำโพงก็เป็นตระกูลโครงรอไปอย่างเงี้ยจะอยู่ได้
ครับ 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 ครับ
นี่ก็จะพาไปชมเนี่ยเมื่อเช้านี้เราถ่ายน้องแดงเนาะนี่น้องแดงน้องแดง
อืมเพราะว่าตั้งแต่โพสต์รูปตอนเช้าไปลูกค้าทักเข้ามาถามเยอะเลยครับ
ตอนนี้ก็กำลังอยู่ในการขึ้นโครงคันนี้จะครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียงเครื่องปั่นเราจัดได้ครบทุกอย่างสำหรับคันนี้พร้อมด้วยโครงสร้างแล้วก็เป็นแบบโครงสร้างธรรมดานะไม่ใช่ว่าโครงสร้างแบบ
ครับ อ๋อมี ครับ
world class นี่โครงสร้างธรรมดาแต่โครงสร้างเราดูเราใช้เหล็กหนาทั้งหมดสำหรับโครงสร้างของเรา
อืมครับ โหมีเครื่องปั่นด้วยเหรอครับคันนี้
มีเครื่องปั่นพี่ก็วางแผนไว้ตรงนี้
ครับ
ไว้แต่ข้างล่างตู้เบสคือตู้เบสคันนี้จะมีทั้งหมด6ใบเนี่ย6ใบพี่ก็ไว้ชั้นนี้เลยสำหรับเบส6ใบของเรา
ครับ ครับ
ข้างล่างนี่คือเครื่องปั่นเนี่ย ตรงเนี้ยที่วางไว้1ทำอะไร1ไว้ power
ครับ
อยู่ข้างล่าง power เพราะว่าข้างล่างเนี่ยพี่ทำเป็นห้องปิดเพราะว่าไว้เก็บ power
อืมครับครับ
เพราะ power ต้องทำเป็นห้องที่กันน้ำให้เขาด้วย
ครับ
ชั้นบนแล้วก็จะปูแผ่น เพื่ออะไรนอนเบนเวลา <laughs> เอาเวลาเราไปงานนะกระท่อมเนี่ยอย่างรถแห่เนี่ยมันไปทุกที่นะไปงานกินดองงานบวชงานศพอย่างเงี้ยเราก็ต้องมีห้องนอนข้างบนก็ปูไม่อัดไปผูกเปหรือไว้วางของอะไรสิ่งอย่างเนี่ยแล้วก็วางแผนให้ลูกค้างั้นเพราะว่าชุดนี้ลูกค้า
ครับ อ๋อ ครับ
ซื้อไปแบบ เล่นไม่ค่อยเป็นพี่เลยแนะนำให้เอารถมาใส่เนี่ยจะซื้อชุดแค่แสนกว่าบาทไปเขาทำไม่เป็นพี่ก็นำเนี่ยแนะนำรถมาใส่อย่างนี้แล้วก็ไปถึงก็ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ครับ
แค่เสียบไฟเข้าก็ใช้งานได้เลยเพราะว่าระบบอะไรก็ต่อให้หมดชุดนี้ก็จะเป็นเทอร์โบทั้งหมด6ใบนะครับเทอร์โบ6ใบตรงนี้แล้วก็จะมีเสียงกลางตรงนี้เสียงกลางก็เป็นตัว
อ๋อ ครับ
AL 22เป็นเสียงกลางฮอลโหลดของเราที่เป็นฮอลโหลดอ่ะ
ครับ
พี่ก็จะเลี้ยงไป4ตัวเลยเนี่ยเลี้ยงไป4ตัวเลยทำไมถึงวางนอนเพราะว่า
อืม
คือเสียงกลางเนี่ยลายเลยเนี่ยนอนจะดีที่สุดถ้าเรามาตั้งคู่กันเงี้ยรับรองว่าเฟกกันแน่นอนสำหรับคันนี้ก็ออกแบบหลายอย่างกระท่อมช่วงล่างก็ถือว่าทำแบบช่วงล่างรถใหญ่เลยเพราะว่าน้ำหนักโหหนักมหาศาลเนี่ย
ครับ อืม
ก็จะค้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ยค้ำจุดนี้เนี่ยขึ้นไปหา
อ๋อเสริมช่วงล่างให้เขาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่สำหรับวันนี้ขึ้นมาหาจุดนี้เพื่อเล่าหนักเสียงกลางช่วยสำหรับคันนี้
ครับ
คันนี้ก็จะมีมุงหลังคาทุกอย่างแล้วก็ท่อมครับครบทุกอย่างเลยคันนี้
อืม
คือสามารถกันฝนได้ด้วย
ครับ
ไม่ต้องกลัวฝนสำหรับรถแห่คันนี้ รองรับฝนได้ด้วยฝนตกก็สามารถเปิดได้ไม่ต้องกลัวสำหรับคันนี้ครบตอบโจทย์จริงกระท่อมเอ้ยงบแค่นี้ก็เป็นรถแห่ได้แล้ว
ครับ ครับ แล้วเหล็กนี่ก็ใช้เกรดเดียวกับรถแห่ใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เกรดเดียวกับรถแห่ใหญ่แต่เหล็กพวกนี้จะลดลงแค่มิล6รถแห่ใหญ่พวกเสาจะไปเป็น2มิล 3คนละแบบกันเพราะว่าหนึ่งตัวนี้รับหนักไม่เยอะอย่างรถใหญ่พวกนี้ที่ไปทำเหมือนรับหนักเยอะ
อ๋อครับ ครับ ครับ
ต้องใช้ฟังก์ชันนั้นเข้าไปนี่ตู้เบรกแค่6ใบแค่นี้เองไม่มีอะไรสำหรับตัวเนี้ย
ครับ แล้วระยะเวลาการทำของคันนี้ประมาณกี่เดือนครับ
กี่เดือนเลยเหรอ
กี่วันครับ
1 อาทิตย์พร้อมออกเลย
โอ้โห
เพราะว่าอันนี้มันก็ต้องหลายอย่างนะเพราะว่าขึ้นโครงเสร็จแล้วก็มีการมุงหลังคาติดตั้งเครื่องเสียงแล้วก็จะมีการติดแผ่นตรงนี้ด้วย
ครับ
เพื่อเราจะบล็อกห้องเครื่องเราเนี่ยให้อยู่ในร่มไม่ได้ใครจะคิดว่าไหม
ครับ
บล็อกฝนตกแรงเครื่องเราก็สามารถใช้งานได้ประมาณนั้นเพราะว่าเครื่องเสียงออกงานเนี่ยเราต้องให้รองรับทุกแบบทุกอย่างทุกแนวนี่แหละก็จะดีสำหรับชุดเนี้ย
ครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกระท่อมสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชอบเครื่องเสียงอยากมีธุรกิจส่วนตัวออกงานแต่ทำไม่เป็น
ครับ
พี่นำอย่างนี้เลยซื้อรถมาราคา 6-7 หมื่นเห็นไหมมาขึ้นอย่างเงี้ยหนึ่งข้อดีคืออะไรไม่ต้องจ้างลูกน้องสมมติว่าเราตั้งเนี่ยลูกน้องอย่างต่ำต้อง4 คน
ครับ
4 คนก็ละ500 2,000กินไปแล้ว ใช่ไหมล่ะ
ครับ
ปีหนึ่งกี่งานปีหนึ่ง100 งานอย่างเงี้ยค่าน้องกินหมด
อ๋อ
ถ้าเรามีรถอย่างเงี้ยขี่ไปจอดจึ๊บต่อไฟขึ้นเปิดดังเลยจบเลย
ไปคนเดียวสบายสบายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ยิ่งงานแห่ยิ่งงานศพยิ่งสบายเปิดงานศพ5
ครับ
วันวันที่4แห่ดูเข้าท่าอีกคิดว่าคันเดียวจบครบทุกอย่างอ่ะเนี่ยรถแห่แบบนี้ถือว่าทะลุทะลวงได้ดีมากไปได้ครบทุกที่จริงๆสำหรับคันนี้
ครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากมีรถแห่เคลื่อนที่รับงานง่ายๆสบายๆนะครับรับประกันว่ากี่ปีคืนทุนครับหัวหน้า
พูดถึงเรื่องเกินทุนเนี่ยพี่ว่าไม่เกินปีกว่าคืนทุนเพราะว่าคันนี้ลงทุนแค่200,000นะกระท่อมรวมรถก็อยู่ประมาณ250,000คันนี้
ครับ ครับ
1ตำบลเอา1 ปีก็ต้องมีเสียชีวิตบ้างแหละเอาหลักงานหลักคืออันนี้พูดความเป็นจริงนะเพราะว่าเครื่องเสียงเนี้ยครับ
ครับ
คืองานศพเนี่ยเป็นจุดหากินของเครื่องเสียงเลยเพราะว่า1ตำบล มีเสียง3ชุดยังไม่พอเลยนะเวลาเสียพร้อมกันนะครับนี่คือความเป็นจริงทีนี้รถแห่ไปจอดหรือรถเครื่องเสียงจอดงานศพเนี่ยงานศพตัวนี้ก็จัดหลายวัน
ครับ
6 ถึง 7 วันแล้วแต่เขตบ้านผมในเขตเนี้ยวันละ 1,000 7 วันก็ 7,000 แล้วไม่ได้เปิดแต่นะเปิดแต่ตอนเย็นอย่างเดียววันละ 1,000ทีนี้ว่าเป็นพิเศษติดหลอดไฟจุดละ50
<chuckles> ครับ
บาทมันมากันเลยนะกระท่อมติดหลอดไฟตามเต็นท์น่ะ
ครับ
จุดละ50 บาท50 บาท50 บาทเลยนะเป็นอย่างนั้นเลยนะงานบ้านของเราแล้วก็ชุดนี้เราก็
อ๋อ
ใส่ system ที่เต็มให้พอสมควรไม่ว่าเป็นเสียงเบสก็เป็นโครงหล่อใส่ให้แล้วเสียงกลางก็เป็นโครงหล่อทั้งหมดไม่ว่าเป็น
ครับ
power ก็เป็นตัวใหม่ทั้งหมดที่ใส่ให้เพราะว่ารถแห่เนี่ยมันใช้กำลังในการเปิดมหาศาลไม่เหมือนกับเสียงฟังในบ้านเวลาเราไปแห่โอ้โหครับไปซอยนู้นซอยนี้เปิดทะลุทะลวงเหมือนกันสำหรับรถแห่
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตรถแห่คันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ